น้องครับเล่นดีทุกคนนะครับต่อไปเก่ง ครับก็โอ้โหนี่เห็นอย่างนี้นี่ปลื้มนะครับเด็กๆนี่ ความสามัคคีนะครับ ครับก็เดี๋ยวอีกสักครู่สักแป๊บหนึ่งนะครับก็จะมี ทีม มหาลัยจุฬาเอ้ยใช่ไหมมหาลัยจุฬากับอปปล แล้วก็อาสาบ้านเราชุมชน ครับครับ โอ้โห โอ้โหสุดยอดนะครับ
ผู้รักษาประตูอาสาเนี่ยเป็นหลานของปีเตอร์ชไมเคิลนะ
มองเป็นไงครับโอ้โหเป็นไงโอ้โห
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เปลี่ยนผู้รักษาประตูมานะครับลูกนี้สุดนิสัยสุดนิสัยนะครับโอ้โห มหาลัยจุฬากลับมานำอีกแล้วนะครับสามประตูต่อสองนะครับโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้อาสานี่ต้องต้องไล่ตีเสมอนะทำไงครับอาสาอาสาตีโอ้โหนิดเดียวนะครับ
เอาเร็วเสียงขึ้น
โอ้โห สุดยอดนะครับ บอลคู่นี้นี่พลิกไปพลิกมานะครับโอ้โห
เอารังสรรค์เร็วรังสรรค์
รังสรรค์มาแล้วรังสรรค์มองเพื่อนเอาเอานายห้ามมองไงเอาแล้วโอ้โหเอา
รังสรรค์โยนโยนให้
โอ้โหนี่นะครับฟุตซอลเนี่ยมันนะครับโอ้โหประตูนี่แป๊บเดียวผัดกันโอ้โหผัดกันลุกผัดกันรับนี่แป๊บเดียวนะครับ
สนามเล็กไม่เหนื่อยเท่าไหร่
ไม่เหมือนบอลใหญ่นะครับบอลใหญ่นี่โอ้โหกว่าจะได้ประตูนะเอาอาสามาอีกแล้วนะครับทำไงครับโกโกยิงเองโกยิงเองโกยิงโกยิง
โอ้ยิง
เอาแล้วดูดูโกดูโอ้ โอ้โหติดติดโค้ชเต่านะครับโอ้โหติดอาจารย์เต่านี่โอ้โหถ้าไม่ได้อาจารย์เต่านี่เข้าไปแล้วเอาแล้วครับโอ้โหโอ้โหลูกนี้
ผู้รักษาประตูจะทำชื่อหน่อย
ผู้รักษาประตูทำเกมขึ้นไปเองนะครับโอ้โห โอ้โหเอาแล้วครับอาสาทำอะไรต้องรีบแล้วเอาแล้วเรือเดียวเรือเดียวแล้วทำไงโอ้ติดผู้รักษาเอาแล้วยังไงยังไงยังไงเย้โอ้โหโอ้โหไม่เข้านะครับ
เอาแล้วเอา คลุกคลิกคลุกคลิก
โอ้โหสุดยอดนะครับมีโอกาสนะครับเอาแล้วรังสรรค์หลุดอย่างนี้เรียบร้อยนะครับโอ้โห
โอ้โห สูงไปสูงไปเบิร์เบิร์
ยิงสูงไปนะครับลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตูส่งมาให้เลยนะครับ โอ้โหนี่ครับเอาอีกแล้วนะครับผู้รักษาประตูเอานายยังไงตีเสมอได้ไหมยังไงเอาแล้ว
เอา คืนหลังคืนหลังมา
อาจารย์เต่ามาแล้วนะครับอาจารย์เต่าโอ้โหนี่นะครับ
ไป โยนให้ กำลังมองหารังสรรค์อยู่
นี่เมื่อก่อนเล่นอยู่ลิเวอร์พูลนะครับอาจารย์เต่านี่โอ้ลูกนี้โอ้โห
โอ้ดีครับดีครับ
เอาแล้วครับลูกนี้ทัดบอลนะครับลูกนี้ทัดบอล อาสาได้อาสาทำไงโอ้โห เอายังไงอาจารย์เต่ายังไงตีโอ้โห
ออก
เอาแล้วครับอาสายังได้อยู่นะครับ
พี่ดำ
เอา
มันมองไม่ค่อยเห็นอ่ะ
ไม่รู้กันนะครับ
โอ้ไม่ได้รู้กัน
ไม่รู้กันตอนนี้จุฬาสวนแล้วนะครับเอาแล้วครับ
เล่นเร็วเล่นเร็วไป ผู้รักษาประตูเรา
เออยังไงยังไงโอ้ ไม่เข้านะครับระวังบอลด้วยนะครับโอ้โหนี่นะครับไม่นั้นไปเป็นสี่สองนะครับ นี่สามสองนะครับ เอาแล้วครับอาสาเอาแล้ว เอายังไงครับตีเอาตีหลังสันเลยเดียวแล้วทำไมเรียบร้อยไหมโอ้ไม่เรียบร้อยนะครับ เอาแล้วครับหลังสันนี่โอ้โหสุดยอดนะครับ
ครับ เออเอา
นี่เอาเดินเอาเลยโอ้
เอาแล้ว
เกือบแล้วเกือบตีเสมอได้แล้วนะครับโอ้โห
ว่า แหมขาลูกสาวประตูซียูรู้สึกว่า
โอ้โห
นะ
ครับโอ้
รู้สึกว่าขาดอาหาร
อาสานี่ก็มีปีได้เปรียบนะครับจะตีเสมอโอ้โหลูกนี้
สูงไปสูงไป
โอ้ สูงไปแล้วครับขอเวลานอกนะครับโอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ขอเวลานอกครับขอเวลานอกครับ อ้าว
ขอเวลานอก
เลย
ครับยังตามอยู่นะครับสองประตูต่อสามนะครับ
พิจะออกมาว่าเสมอกันสามเท่า
มา ไม่โอ้โหเรื่องสูสีครับต้องดูเวลานะครับว่า
นอนหายเลยวะ
เอาแล้วครับโอ้โหดู
รุ่นนี้หาไม่ได้แล้ว งั้นงั้นหยุดถ่ายดีกว่า
ดูอาจารย์เต่าติดอาจารย์เต่าตีตีเป็นไงตีดีลูกขึ้นเอาแล้วเอาแล้วอาสาสวนแล้วอาสายิงโอ้โหลูกนี้เตะมุมนะครับโอ้โหกองเชียร์หลังอัศจรรย์ยืนมองเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ก็ขอบคุณนะครับพี่ที่มาชมบอล
ไปแล้วไปแล้วหลังสัน
ยิงแล้วลูกนี้
โอ้โหถูกขาพอดีเลย
เต่า อาจารย์เต่าทำไงเอาลูกเดียวอาจารย์เต่ายิงโอ้โหเข้าไหมไม่เข้าโอ้โห
โอ้โห ไม่เข้า ลอดขาไป
ผม ผมก็นึกว่าเข้าไปแล้วโอ้โหลูกนี้ สุดยอดนะครับ โอ้โห ผู้ตัดสินนะ เหลือบมองนาฬิกาแล้วนะครับเอาแล้วครับอาสาจะทำอะไรต้องรีบทำนะครับโอ้โหยังตามอยู่นะครับสองประตูต่อสามนะครับเดี๋ยวมีอีกคู่นะครับอีกคู่หนึ่งอาวุโสกับมหาลัยจุฬาวันนี้มหาลัยจุฬาเอาเข้าแล้วโอ้
โอ้
ตีเสมอได้แล้วนะครับ
เสมอ
ตัดภาพมาตีเสมอได้แล้วนะครับโอ้โห ผู้ตัดสินดูเวลาแล้วนะโอ้โห
อ่า
เอาแล้วครับ
วิจะช่องสามออกว่าเสมอกัน
เสมอนะครับโอ้โห
เหลือไม่ถึงห้านาที
เฮ้ยพี่แอดพี่แอดพี่แอด
ไม่ถึงแล้วครับผู้ตัดสินมองเวลาแล้วครับจากทดเจ็บนะครับเอาแล้วครับ
เฮ้ยโกแอดโกแอด
ผู้ตัดสินยังให้โอกาสกันอยู่ทั้งสองทีมนะครับใครเข้าชนะเลยนะครับ โอ้โหเอาแล้วครับนายห้างนายห้างดึงแล้วเอาแล้วลงไปโอ้โหติดจุฬานะครับ โอ้โห
เอ้
ปั๊บ
ย
โอ้โห ผู้ตัดสินออกนกหวีดหมดเวลานะครับโอ้โหสุดยอด
เยี่ยม
โอ้ยยังไม่เข้าเลย
คู่นี้ทำไปเป็นสามประตูต่อ
เยี่ยมเยี่ยม
ลงมา
สาม
เยี่ยม
ปีปีปี
นะครับ
เลยครับ
ครับโอ้โหต้อง
ไม่ลงมาไหมเนี่ย
ขอบคุณครับทั้งมหาลัยจุฬา